I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
ศาลจังหวัดอำนาจเจริญพบกับทีม นะครับ
มหาอำนาจ ทีมต่างดูชั้นเชิงกันก่อน
ครับขออนุญาตในการทีมผู้บรรยายครับขออนุญาตใช้นะครับทีมสีขาวเป็นคำว่าทีมศาลแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ทีมปกครองขออนุญาตใช้ชื่อว่าทีมมหาอำนาจนะครับตามที่ท่านได้แก้ชื่อได้ลำดับที่หนึ่งใครจะเป็นผู้ชนะเลิศมาดูกัน
ตอนนี้มหาอำนาจยังเป็นฝ่ายบุกนะครับ นำบอล นะครับหมายเลข15โยนเข้าไปตรงกลาง
ทักทายก่อนเลย
ไม่มีใครอยู่ที่หมายเลข21ลงไปที่ 12
ที่ 12นี้ใครจะเป็นแชมป์รอดูขาวมาแล้วสีขาวสีขาวคือทีมศาลทีมศาลครับใช้ลีลาทักษะการเล่นบอลอย่างเหนือชั้นนะครับแต่บอลพลาดไปให้กับหมายเลข12ของทีมมหาอำนาจมหาอำนาจสุบอลไปเลย ตัดบอลได้โดยผู้รักษาประตูของทีมยังอยู่ในครึ่งแรกอยู่ ใครจะเป็นผู้ที่ นำลูกบอลครับไปทะลุทะลวงกับประตูของฝ่ายตรงข้ามได้รอดูอีกสักครู่หนึ่ง แบบเร็วเลยนะครับยังไม่มีใครเพียงพล้ำนะครับยังผลัดกันรุกผลัดกันรับอยู่นะครับ11ของศาลมาแล้วมาแล้ว ฝากไปกับหมายเลข4ยกบอลข้ามฟากแต่ยังไม่พ้นการสกัดกั้นของทีมมหาอำนาจ11ของศาลขโมยบอลมาได้เริ่มเล่นกันใหม่ส่งบอลมาที่แดนของ มหาอำนาจ มหาอำนาจครับตอนนี้นะครับ อยู่ที่หมายเลข15ของมหาอำนาจนะครับ ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับบอลยังอยู่ในการครอบครองของมหาอำนาจเสื้อสีส้มไปได้หรือไม่เพื่อนรออยู่ที่หน้าประตู ไม่ทันนะจับจ้องและดูว่าใครกำลังยังพอเหลือยังพอมีสู้ต่อไปใครไม่ไหวออกมาจะหาคนแทนลงไปหมายเลข10ของศาลส่งกับหมายเลข11ทันหรือไม่ยังอยู่ที่หมายเลข11ครับ
หัวหน้าศาลลากเองนะครับ
พยายามที่จะดูสถานการณ์แต่ยังไม่เป็นผลครับหมายเลข21ของมหาอำนาจนะครับขโมยบอลมาได้เริ่มต้นไปนะครับจากแดนของมหาอำนาจครับ
โอ้
ไปแล้วศาลครับทันหรือไม่ไปที่ประตูหรือเปล่าจะทักทายไหมไม่ทันได้ทักทายแต่ยังอยู่ที่หมายเลข11ของศาลศาลว่าไงครับยิงเองเลยหรือเปล่าหมายเลข10หมายเลข10ของศาลว่าไงครับมองหาเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ที่ประตูอยู่2คนจะส่งเองหรือยิงเองยังไม่กล้าจะส่งให้เพื่อนมหาอำนาจเดินกับการทีมไปแล้วหรือไม่หมายเลข11หมายเลข11บอลมันมาได้
หมายเลข 10 หมายเลข 10 หมายเลข 10 โอ้โห ตอนนี้เป็นลูกเตะมุมจากทีมมหา โอนไป
เลยนะครับทั้ง control บอลและก็ส่งสัญญาณนะครับตามแผนหนึ่งแผนสองแผนสามแต่ขโมยบอลเป็นหมายเลข12ของมหาอำนาจมหาอำนาจส่งบอลให้เพื่อนครับพยายามที่ส่งบอลเข้าที่กลางประตูเป็นได้ไปได้ค่ะแต่บอล ยังไม่ได้ครับขามันชักช้า กัปตันทีมหมายเลข10ของทีมศาลครับ
ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลคดีเยาวชนและครอบครัวนะครับท่าน
กำลังท่านยังดีอยู่หมายเลข4 ครับยิงเองได้เลย
ถึงบอลอยู่ในกลางส่งหมายเลข 10 ตัดสินใจ มีการ
ไปสักอย่างหนึ่งนะครับ จะเชียร์ให้สุดใจนะครับแต่ใจมันยังหวั่นไหวกับอาการดูบอลอยู่ นักกีฬาของทีมศาลเร่งหน่อยครับจิบจอมเคลียร์แล้วไปแล้ว ทีมมหาอำนาจครับทักทายทีมศาลแต่ยังไม่เป็นประตู ตอนนี้ชั้นเชิงบอลนะครับของแต่ละทีมยังคู่ขี้สูสี แก้กันไปแก้กันมานะครับ ทีมศาลผ่อนบอลลงบ้างนะครับเพื่อที่จะเริ่มเล่นกันใหม่ครับตามเทคนิคการเร่งและ รุกนะครับ มาแล้วครับกัปตันทีมมหาอำนาจท่านรองผู้ว่า
มหาอำนาจได้บุกนะครับตอนนี้ ส่งมาให้หมายเลข12ฝั่งซ้าย ยังเน้นการครองบอลนะครับคืนหลังไป นะครับส่งมา วันนี้หมายเลข15ได้บอลนะครับ
15 สอดแทรกโดยหมายเลข17ของมหาอำนาจ
บอลได้เปรียบครับ เป็นบอลได้เปรียบ
หมุนสกัด 2ครับ
ตัดบอลได้นะครับโดยทีมสาร ตัดบอลได้ทันไหมทันไหมทันมีเพื่อนขึ้นมาหรือเปล่า โอ้ยังแย่งบอลได้ โอ้โห
สุดยอดเลย
ทุกอย่างดีหมดครับทุกอย่างดีหมดเสียอย่างเดียวจังหวะจบสกอร์เตะเบาไปนิดนึงครับ
รุกคืนครับโดยมหาอำนาจหมายเลข12ยิงกันเลยครับทักกันไปก่อน
เรียบร้อยเป็นประตู
เป็นประตู
เป็นการโต้กลับเร็วของทีมมหาอำนาจนะครับ ชัยรัตน์โคไซครับหมายเลข12เป็นผู้
ผู้หรือผู้เล่นของทีมตรงข้ามมารุมเราแล้วก็เปลี่ยนทิศตากัดสกัดบอลของทีมสันไปเลยครับยิงแล้ว ทิศทางไม่ได้ครับของทีมสันอาศัยจังหวะที่ บอลเป็นการเผลอเลอของทีมมหาอำนาจ คนเดียวโดนลุม3 12อีกแล้วมาขโมยบอลไม่ได้ส่งบอลไปที่ทางกลางที่จุดนัดพบยังไม่มีเสียงนกหวีดดังนะครับนักกีฬาเล่นต่อไปได้หมายเลข4ของทีมสันลงไปเอาบอลเลยเองเลย ขโมยบอล โต้กลับอย่างเร็วนะครับมหาอำนาจไปต่อไม่ได้โดยหมายเลข3ของทีมสันกันเบาๆครับมองดูแบบใจเย็นเลยครับ มีแต้มต่อแล้ว1แต้ม1ประตูไม่กลัวอะไรแล้วไปแล้ว หมายเลข11เสื้อสีขาวทีมสารจะนำพาดำเลียงลูกมาสู่แดนของมหาอำนาจได้หรือไม่
ตอนนี้ทีมสารบุกนะครับโยนเข้าไปข้างหน้าประตู หมายเลข5โอ้ โยนสกัดไปหมายเลข ตัดสินใจโยนเข้าไปนะครับ ลูกน้องมองได้โอ้โห ไปตรงจุดนัดพบพอดีครับแต่ว่าเข้ามือผู้รักษาประตู
ชี้บนชี้บนวิ่งเลยวิ่งเลยมหาอำนาจจับขโมยบอลไปที่ประตูของสันได้หรือไม่หมายเลข12เปลี่ยนแกนไปทางด้านทิศเหนือ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับผู้เล่นของทีมมหาอำนาจนะครับจะยิงเองเลยหรือไม่ สู้แรงเบียดแรงต้านทานของสารไม่ได้ครับบอลหลุดนะครับบอลหลุดมาที่หมายเลข21ของมหาอำนาจจะกู้บอลกู้สถานการณ์คืนได้ให้กันเลยครับไปเลย
เป็นประตูเข้าแล้วนะครับ โดย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เทมือส่งจังหวะนะครับโอ้โหโฉบเข้ามา
ทีมสารหลังจากที่ถูกมหาอำนาจนำไป2-0ครับหมายเลข2เปลี่ยนแกเลยทีเดียวแต่ยังเป็นการสกัดบอลโดย ทีมมหาอำนาจหมายเลข21นะครับตัวกลางตัวรุกตัวรับนะครับ มารับบอลเองที่กลางสนามเลยส่งให้กับ เพื่อนครับหมายเลข12รับบอลนะครับส่ง
จากทีมศาล ลูกอยู่ที่หมายเลข4นะครับ หมายเลข4ส่งมาให้หมายเลข44เพิ่งลงมาใหม่เรี่ยวแรงกำลังดี แต่โดนสกัดนะครับโดยมหาอำนาจเป็นบอลได้เปรียบครับ มองหาเพื่อนยังไม่มีใครมาข้างหน้ามีท่านรองผู้ว่า บอลจะถึงกันไหม
หมายเลข5สัน
3-0นะครับโดยหมายเลข5ทีมมหาอำนาจนะครับ โดย
ทีมมหาอำนาจ หมายเลข2ของ ทีมสารกับจะตีไข่แตก ยังไม่เป็นผลครับมหาอำนาจยังใช้มหาอุดอย่างเข้มข้นอยู่ และจะพลิกสถานการณ์ที่ตามอยู่0-3ขึ้นมาเป็นแชมป์ของปีนี้ได้หรือไม่ นี่มีเป็นไปแล้วครับ3ประตู หมายเลข36ส่งให้กับหมายเลข30ยังมีตัวสอดแทรกอยู่ตรงกลางประตูพลาดแล้วแต่ก็ยังรักษาสถานการณ์ไม่ได้หมายเลข36ยังคงบอลได้อยู่ เลื่อนบอลมาแดนหลังครับ36ครับลุ้นบอลไกลเลยไปที่หน้าประตูไปแล้วไปเลย11 11วิ่งได้มาครับยิงได้11ของทีมสันไปคนเดียว ไปหรือไม่ แฮนด์บอลครับที่หน้าประตูเลย
ลูกโทษแล้วครับตอนนี้ กรรมการชี้ไปที่จุดโทษ
จะเป็นประตูหรือไม่หรือไม่ฟ้าชุนไปแล้ว ยิง3สัญญาสัญญา ลงไป ของบอลมาตกที่แดน กลางของทีมสาร เจ้าผู้การสำหรับที่ประตูแตกแล้ว จำได้ตุงจะขายได้หรือไม่รอดู ไปติดหมายเลข30ของมหาอำนาจเสียก่อน แต่ก็กลับคืนหมายเลข10หมายเลข10ของสารยิงบอลไกลส่งบอลขึ้นที่กำแพงเป็นประตูไม่ได้หรือเปล่าโอ้โห บอลได้ไปครับทีมสารตอนนี้ บอลพลิกไปพลิกมานะครับ จากครึ่งแรกนำอยู่ใน3-0ลงมาไม่กี่นาที โดนสารครับแก้เกมครับตามมาติดๆครับหายใจแบบสะดวกครับตอนนี้เริ่มติดขัดแล้วสารมาอีกแล้ว ครับ ตอนนี้ครับบอลยังอยู่ในการครอบครองของทีมสารโดยหมายเลข8ยิงไกลครับทักทายไปก่อนเลย บอลเบาๆให้กับเพื่อน หลอกล่อจะไปที่ประตูได้หรือไม่ครับบอลหลุดออกจากมือแต่คว้าไว้ทัน ส่งบอลไกลไปเลยครับทีมสารให้กับหมายเลข9หมายเลข9เดินลงได้ไปตามอีก บอลมาอยู่ที่มือผู้รักษาประตู21ลงไปเล่นบอลเองเลย มาที่24บอลยังอยู่ที่แดนกลางครับบอลกลับไปกับ24ครั้งหนึ่ง28ให้กับ21บอลคืนไปที่กลางหน้าประตูจะยิงได้ไหม17โอ้โหมีถึงผู้รักษาประตู ที่มหาอำนาจเอาบอลลง หมายเลข30 30ของ มหาอำนาจสู้กับ10ของสารไปต่อได้หรือไม่ไปได้หรือไม่ยังไปต่อได้หมายเลข10ของสาร รับบอลได้ครับ กลับเล่นได้เป็นจุด ความการเล่นทางด้านหลังด้วยหมายเลข8 8ของสารส่งให้กับเพื่อนทางหน้า ข้างไปของ2-1ล้มซะก่อนแต่ยังไม่มีเสียงสัญญาณนกหวีดให้หยุดเกมเล่นต่อไปเรื่อยๆ หมายเลข30ของมหาอำนาจไปไม่ทันครับบอลไปถึงผู้ประตูได้หรือไม่หรือจะโดนตีเสมอก่อน มหาอำนาจหมายเลข24 นำบอลมาได้ครับจะยิงเองหรือเปล่า เล่นไปเรื่อยๆครับส่งให้เพื่อน โดนสกัดโดยทีมสาร เร็วเกิน จากประตู มหาอำนาจโดยหมายเลข30จะทำ ยังไงดี หมายเลข8ของสารได้หรือไม่จะไปทำประตูให้กับ มหาอำนาจได้หรือไม่ไม่ได้ครับทีมสารไม่ยอมเร็ว เร็วเลยครับหมายเลข2หมายเลข2รอเพื่อนรอเพื่อนรอไม่ไหววางบอลไกลไปที่หน้าประตูของ มหาอำนาจเอาบอลลงแบบเบาๆเลยนะครับเยอะของมหาอำนาจ ตีกลับแบบเร็วแต่ไม่รอดฝีเท้าของ 24ของมหาอำนาจเอาบอลมาเองคนเดียวเลยครับจะไปถึงประตูหรือไม่ ถึงประตู
กลางอีกแล้ว
23ให้กับหมายเลข17 24โอ้โห โชคดีที่ยังหมายเลข5อยู่แต่ยังอยู่ที่77 24ของมหาอำนาจชี้บอลเลยชี้ทางเลยยิงไกล บอลไปที่แดนกลาง 4 บอลขึ้นมาครับ ตั้งเล่นกันใหม่เรานะครับตั้งแผนใหม่นะครับจะบุกทีมเอาประตูที่4ให้ได้ ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ ตัดมาที่แดนกลางโดยหมายเลข11เติมทันหรือเปล่าครับหมายเลข2แบบเร็วเลยจะยิงได้หรือไม่15สกัดได้ไหมโอ้โห บอลไปติดมือของ ผู้รักษาประตูของ มหาอำนาจ90 24ให้กับ3โของมหาอำนาจแต่บอลยิงหนึ่งพันยิงหนึ่งพันยิงหนึ่งพัน ไปแล้ว หมายเลข2 ประกบ
ตีเสมอเขาเปลี่ยนตัวบุญบัมบุญบัม
มีโอกาสเป็นประตูหรือไม่หรืออย่างไร เคลียร์บอลออกมาได้นะครับ จะพ้นจะตามทันหรือเปล่ามหาอำนาจนะครับตอนนี้สารนะครับรวมใจกันเป็นหนึ่งโดยหมายเลข5หมายเลข5ส่งให้กับหมายเลข10นะครับ ฝากบอลไกลเลย1-1 1-2 77ยิงเองหรือเปล่ายิงหนึ่งพันเติมทันไหมทีมมหาอำนาจครับตอนนี้จะเอาบอลลงและทำประตูที่4ได้ไหมคือ36สารลงสกัดนะครับ มาแล้วสารโดยหมายเลข31หัวหมายเลข8แต่ไม่ส่งออกไปแล้วหมายเลข9แต่คืนหมายเลข2ยังอยู่ในการครอบครองของสารอยู่ จะเป็นประตูหรือไม่ไปแล้วหมายเลข10ยิงไปเลยจังหวะนี้นะครับ แชมป์วันนี้จะอยู่ที่ใครรออีกสักครู่ เปลี่ยนบอลได้โดยหมายเลข11ของทีมสาร ทุ่มเทอย่างหนักเลยนะครับหมายเลข24ของมหาอำนาจมาแล้วมหาอำนาจ3 4แต่บอลส่งให้24เหมือนเดิม24มองหาเพื่อนจะออกซ้ายไม่ออกขวาดีจะไปเองหรือรออยู่
ไม่ได้ครับต้องให้เพื่อน
ทีมสารเข้ามาประกบแล้ว
จะยิงเองหรือเปล่ายิง77ยิงแล้ว
ก็ยังไม่พอใจกับสกอร์นี้ จะหนีไปเรื่อยหนีไปต่อหนีไปเรื่อยได้หรือไม่รอชม 24 ของ มหาอำนาจครับฉันเชิญกันเล่นบอลแบบมั่นใจบอลได้ใจไปต่อได้หรือไม่ยังได้อยู่ครับมหาอำนาจให้กับ36 36มหาอำนาจแต่บอลแล้วบอลลง 21กับด้านข้าง 21ตัดเข้ากลาง มันแรงเกิน มายังส่งให้กับหมายเลข11ของทีม3ได้ไปเองหลุดเดี่ยวไปได้เปล่า21จะตามสืบทันหรือไม่หรือจะยิงเอง โอ้โห ตัดไม่ได้ความงานใจรวมกันเป็นหนึ่งจะทำประตูของมหาอำนาจ ซิกจัดการแสดงโดยชี้มือไปทางทิศเหนือแต่บอลมาทิศใต้โดยหมายเลข7ไปแล้วแต่บอลเบาๆให้กับทีม77กับ7ได้ไป3ลูกโอ้โหมาผ่าประตูเป็นลูกเตะมุมของมหาอำนาจ โยนมาที่กลางประตูเลย แต่บอลมันโด่งครับมันลงไม่ได้ 16ของมหาอำนาจส่งบอลให้กับผู้รักษาประตูของตัวเอง ต่อก็ดึงให้กับผู้เล่นของทีมสารมาที่แดนตัวเองแต่พื้นที่ว่างไม่ว่างมาก โดนลุมสอง หมายเลข10ของสารส่งให้กับ11นี้ส่งให้กับ11อีกหรือไม่ไม่ได้ครับบอลแบบเร็ว ของทีม ส่งให้กับ77 77ยังไป ให้กับเพื่อนครับให้กับ22มันโอ้โหยังติดขาของผู้รักษาประตู หมายเลข7หมายเลข7จะเพิ่มสกอร์ให้กับทีม มหาอำนาจได้ยังอยู่ที่หมายเลข7อยู่ จัดแน่นๆเลย ประตู 5-2
รูปแบบคอนเสิร์ตด้านหน้าเวที
เป็นลูกบอลที่สวยงามมากเลยนะครับ
ถือว่าเป็นรูปแบบคอนเสิร์ต
ทำไป2ประตูเท่ากับ2ประตูของสารในครึ่งเวลาหลังนำอยู่5-2 สารจะเพิ่มสกอร์ตัวเองได้หรือไม่ ศึกในวันนี้ยิ่งใหญ่นะ สัมพันธภาพของทีมขององค์กรเราจะทำประตูที่3ได้ไหมจับบอลพลาดด้วยหมายเลข11ขโมยบอลโดยหมายเลข36ของมหาอำนาจ เป็นบอลได้ใจครับท่านครับ24หลอกล่อนั้นเดินบอล สามหนุ่ม ชี้นิ้วแล้วที่คุณนัทพบ ถูกบอลใจเลยนะครับ ของทีมสาร หมายเลข44ลงไปหนึ่งทีมสารจะเป็นผู้ เพิ่มสกอร์ให้กับทีมสารได้หรือไม่ มาแล้วหมายเลข7 1-1กับผู้รักษาประตู โดนสกัดโดย ผมกำลังเหมือนกับพายุตอนนี้จะทำสกอร์เพิ่มอีกสักหนึ่งลูกได้หรือไม่ ของผู้เล่นของทีมสารหมายเลข2ครับลากบอลลูกลูกตรงทักทาย
พี่น้องเอ้ยว่าเสร็จกัน ว่าแล้วนี่จะเด็กกับเพื่อนพี่น้อง
โอ้โห สลับกันไปเหมือนกันครับคู่
เดี๋ยวรอส่งมามา กินเหล้ามาเด้อมาพอเด้อพี่น้องเด้อ
อำนาจ
เฮ้ยม่วนคัก
ที่ทำประตู หมายเลข7จะยิงเองด้วยไม่ครับส่งบอลให้กับเพื่อน ผู้รักษาประตูมือดีรับบอลไม่ได้ ยังอยู่ในช่วงท้ายของครึ่งเวลาหลัง ทีมสารครับตอนนี้ลำเลียงบอลมาแล้วมองหาเพื่อนปัดมือไม่มา ปะทะกันนะครับที่กลางสนามต่างคนต่างอยู่ครับไม่มีใครครับบอลออกครับ กำลังของส่งบอลไปที่หน้าประตูชุนพบได้หรือไม่บอลค่อยๆลงไปครับโอ้โหยังคู่ที่สูสีอยู่โดยทีมมหาอำนาจนำอยู่6-2จะหยุดแค่นี้หรือพอแค่นี้หรือยังไงต่อรอดูครับ มหาอำนาจ จัดมารัวๆเลย ดูลีลาความสวยงาม ของการเลี้ยงบอลส่งบอล ทีมเวิร์ก มองดูแล้วครับตอนนี้มีหมายเลข7อยู่ทางนี้ไม่ครับไปแล้วครับ ทีมสาร นิดนึงนะครับยังพอให้เราได้ดู ซึ่งเป็นประตู บอลชนคานครับ แต่เด้งออกมา ไม่มีใครไปซ้ำให้ครับ หมายเลข 44 ทำไงดีเพื่อนยังไม่มาหาจะยิงเองหรือยังไงเลี้ยงบอลไป ด้านข้างเพื่อรอเพื่อนมาเติม 11มาเติมให้ยิงไกลเลยปั่นเข้าไปไม่มีใครเข้าไปซ้ำให้ สกัดบอลออกมาโดยมหาอำนาจลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ จะไปถึงประตูของศาลหรือไม่ ศาลหมายเลข 10หมายเลข 10ยิงข้าม โอ้โห เอาบอลลงครับหมายเลข 10โดนประกบ 3 จากมหาอำนาจ 24 ของมหาอำนาจ มาแล้วหมายเลข 2 จะยิงประตูให้กับทีมได้หรือไม่ นิดเดียว 24 ของมหาอำนาจเอาบอลลงนะครับ ส่งให้เพื่อน หลอกล่อรอจังหวะโต้กลับเร็ว ออกทางด้านข้างมาให้กับหมายเลข 7 ตั้งบอลกันใหม่ แต่บอลมันช้าเกินไปให้กับหมายเลข 10 เรียงบอลจะยิงเองหรือไม่เองหรือเปล่า ล็อกกลับทำได้ไหมครับ มหาอำนาจส่งลูกทีมประกบ 2หมายเลข 24 ลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ โดยหมายเลข 15 ครับลงมารับบอลกับเพื่อน ส่งไปที่ตรงกลาง ลงมาที่กลางอีกทีหนึ่งมาที่ด้านข้างโดยหมายเลข 7ส่งเข้ากลางมองเห็นแล้ว 2 3จะยิงเองหรือส่งต่อ มาด้านข้างครับหมายเลข 99 99 วิ่งตามบอลทันหรือเปล่า หมายเลข 4 ของศาล ประกบติดไหม มหาอำนาจ ที่หน้าประตูของครับไป ทางทิศเหนือ 11 ของศาลเป็นไงครับโอ้โห ไม่ 15 ของมหาอำนาจ ส่งบอลให้กับเลข 7 7อัดเข้าไป หมายเลข 7 เปิดคืน 24 บอลคืนมาให้กับ 7 7แต่เข้ากลาง ลงไปติดผู้เล่นของศาลโดยหมายเลข 8 8 ของศาลส่งบอลคืนเพื่อน 11 ของศาลมองหาเพื่อนแล้วสับเปลี่ยนแล้ว ระดับสูงมาได้หรือไม่ยังไม่ได้ครับหมายเลข 10 ของศาลโดนสกัดโดย 99 ของมหาอำนาจ มหาอำนาจโดย 99 99 มหาอำนาจบอลหลุดมาที่ผู้เล่นของมหาอำนาจ ตอนอยู่ที่หน้าประตูของศาลครับ ยิงได้ไหม ยังไม่ตกทิศทางของ ผู้ชนะการแข่งขัน ในวันนี้คือ ทีมมหาอำนาจชนะ กำลังใจให้กับนักกีฬาทุกๆทีมขอขอบคุณคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันขอ